สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่นเกม FC 26 นะครับ เป็นครั้งแรกเลย น่าจะครั้งแรก มาทำทีมก่อนเลย นี่ทีมผม overall 109 หน้าเป้ายูเซบิโอส
อ๋อทุกคนผมลืมบอกไป
LW
ชื่อช่อง TikTok ชื่อว่า IQ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะคะ
วินิซิอุส แต่ที่เหลือไม่รู้จัก
ก็กำลัง
ไม่รู้จัก
เรื่อย
ไม่รู้จักงั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า
ผมไม่ค่อยมีเวลาเยอะ
ปกติผมชอบเล่นโปร เพราะเป็นโปรอยู่ ตัวต่อตัวอยู่3โปรไอโปร3นะครับ อันนี้จะมาเล่นดวลตัวต่อตัว ไป แล้วเล่นดวลตัวต่อตัวจนขึ้นโปรวันนี้ จะมาเล่นดวลตัวต่อตัวจนขึ้นโปรนะครับ
อุ้ย ผมชนะแล้วทุกคน ผมชนะ อุ้ยทุกคนผมชนะว่ะ6-3เลย6-3อุ้ยทุกคนผมขึ้น IV แล้ว ทุกคนผมขึ้น World Class IV แล้วทุกคนผมขึ้น World Class IV แล้ว
ฝั่งนู้น100เลยเหรอ
นี่ครับ
เอา 109
รางวัลระดับ World Class 1ยากมาก
เฮ้ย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 บอทเล่นได้งั้น
ตอนนี้ผมยังอยู่ World Class IV นะครับ
อย่าเล่นบอทเล่นเฉย ฮึบ แตะมายิง เรียบร้อย
สูงสุดก็แชมเปี้ยน
ฟึบ ผมมาย
50 ดาวิ
ง ผมส่งต่อนี่แล้วผมหลอกปุ๊บปุ๊บแล้วผมส่งนี่แล้ว
เดี๋ยว อะไรนะ
ผมเลี้ยงอ๋ออะไรเนี่ย สวย ผมเลี้ยงมาอย่างนี้แล้วผมก็ปั่นโค้งๆ
เล่นต่อ
เข้าไป สองผมก็ยิงเบาๆเข้าไป
โอ้ทุกคนใครรู้ว่าคอมเมนต์ผมด้วยนะใครรู้ก็คอมเมนต์นะครับ ผมไม่รู้จริงๆ ฝากบอกคอมเมนต์นะผมไม่รู้
โอเค ปึ๊บปึ๊บส่ง ปึ๊บส่งกลับ
โอ้ทุกคนผมจะชนะแน่เลยโอกาสผมมันเยอะกว่า
ปึ๊บยิง
ดูดิทุกคนโอกาสชนะผมโอกาสผมได้เยอะกว่าดู
ชึบ เหลือ ก็
นี่นะ
แล้วแตะอีกทีหนึ่งเข้าไป
ผม 108นะ 108 หลังเท่าไหร่
ปึ๊บ
101 108
ส่งมานี่แล้ว
แต่ว่า
วิ่ง ไม่ได้ก็ส่งแล้วก็ยิง
RLORDWCA
หมุนแล้วยิง
ไม่
โอเคครับยังเก็บบอลได้
ค่อยหลงเลยครับก็อยากเล่น
โอ้โห
โอ้โห
ปึ๊บ อันนี้นี่ อันนี้เลย
เนี่ย1-0ครับ1-0
ปึ๊บเตะมาแล้วยิง หมดเวลา
2-0ครับ2-0
ไปสแกนหนึ่ง และ ขึ้น กึ่งมืออาชีพหนึ่งนะ จะ
4-0
ขึ้นโปรให้ได้
4-0 4-0
เดี๋ยวจะขึ้นโปรนะ
นอน โอเคไหม นอนกันโอเคไหม นอนยังไปนอน
เล่น
วันนี้อะไร
มาแล้วเจอ อะไร แมนซิตี้
นี่เดี๋ยวคนจับเด็กมาไหน
น่าลง
ดูดิคนจับเด็กอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เอาปิดปิดปิด
ใช่
พี่คิวครับเปิด
อันนี้มีคนถามผม นะผมอยู่ แลบนะครับผมอยู่โรงพยาบาลแม่ผมพามาเล่นกับเพื่อน แม่ผมพามาเล่นกับเพื่อน
อุ้ยมันเซฟได้
แม่ผมพามาเล่นกับเพื่อนครับ ก็เลยเสียงจะดังหน่อย
เขาชัดไป อะไรวะ
เจอติดติด เจอติดติด
แย่เก็บ
เจอสวยเข้าได้
เป็นไงครับทุกคนผมเก่งนะเก่งมากเลย
ปุ๊บกดละยิงเลย เข้าไป2-2อันนี้อ่ะ ส่งไม่ใช่เตะ แล้วก็แทงกลับไปแล้วก็ปุ๊บ ยิง เรียบร้อย
เก่ง ทุกคนชอบผมเก่งมากนะ
แล้วผมส่งไปแล้วเข้ามาแล้วยิงเบาๆ
อุ้ย
ปุ๊บ
ทีมตัวเองนะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อันนี้เตะยากกันส่งแล้วก็ยิงโค้งโค้งเข้าไป อันนี้มาส่งเข้าในแล้ว เข้ามาแล้วยิง ต้องติดเซฟเฟอร์
เฮ้ย
ตัดเข้า
วันนี้ปิดประตูให้หน่อย
ปุ๊บแล้วตัดเข้าไป
ตอนโอกาสของเรา
มาปุ๊บ
แพ้แน่เลย
ป้าเปิดตูให้ป้าเปิดตูให้
นี่ส่งเข้าไปก่อนแล้ว มาแล้วยิงเรียบร้อย
โอ้ย
ปุ๊บผมตัดเข้าในเฮ้ยตัดเข้าในไม่ได้ตัดออก
เก็ต215
ผมส่งตัดเข้าใน ปุ๊บเตะเรียบร้อย
โดนแน่นอน
ปุ๊บมาแล้วเตะเรียบร้อย
อุ้ย 1-0ผมนำ1-0
หมดเวลา
โอ้ย
ไปต่อกันต่อเลย
เอาไหน
ไป
ไหนอ่ะ
เสมอ2-2ครับเสมอ2-2เอา2-3เฉยเลย
ตอนนี้ เจอแมนซิตี้อีกแล้ว สปอร์ติ้ง
เอ้ย 43ครับ43 43ครับ43
นะครับ109เจอเลยทีมผม109นะ
44ครับบอลที่44
เจอ100 100ทีมเหมือนคล้ายๆเหมือน
โอเคไหม
อยากให้เจอไปฮูโฮโฮ
54 ครับ 54 54 55
นะครับ เฮ้ยเฮ้ยวิ่งสิวิ่ง ส่งเฮ้ยเฮ้ยติดเดี๋ยวเอา
อุ้ย
คือผมเลี้ยงแล้วส่งเอ้ามันงงเลย เตะ เรียบร้อย
อุ้ยผมยิงไปไหนอะทุกคน
ตัดเข้าใน และยิง เรียบร้อยครับ
ผมแพ้ว่ะทุกคน
ปึ๊บ ผมออกมาแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยงออกมาเลี้ยงเข้ากับไหน
ผมแพ้น่าเกลียด
ออกมานี่แล้วเลี้ยงมานี่แล้วส่ง
อุ้ย ดาวของรถอ่ะ
ฟึบปึ๊บยิ
ดาววันนี้ผมเล่น
ยัง ไม่จบ
ครบ8 โมงพอดีมันก็เลยแบบ
ยังครับยัง ปึ๊บไป
เล่นกันต่อ
ปึ๊บ สวยครับสวย เอ้ม้วนโค้งโค้งเตะโค้งโค้ง
ผมเล่นก่อน ที่ผมก็อัดเกมเหมือนกันนะครับ มันเสียงมันไม่ค่อยดัง
ออกแล้ว มาเรียบร้อย ปึ๊บ เรียบร้อย
อุ้ยทุกคนผมแพ้เนี่ย
มาแล้ว และ ไงและ
ผม
เรียบร้อย
เล่นโทรศัพท์ โอกาสเล่นไทยมันเยอะกว่าโอกาสมันเยอะกว่าผมเลย อย่ารู้เลย
เตะไป
แล้วผม
เรียบร้อย
เลย
เหลือ5 วิทันไหมเหลือ4 วิ3 2 1ปุ๊บยิง
ชิงเลยนะ
หมดเวลาแล้ว
แมงมุมดำแห่งรัสเซียครับ
ครับ ไป15
เฮ้ย1-1ครับ1-1
และสุดท้าย ก็ ขึ้นโปรแล้ว
อุ้ย2-2ครับ2-2 2-3 ครับ 2-3
Yes ขึ้นโปรแล้ว
3-4ครับ3-4
เจอกันคลิปหน้า บาย